ทีละคลิปทีละภาพ
ทีละคลิป
เริ่มจากช็อตที่หนึ่งก่อนใครโอบไหล่ใคร
อ่ะไปดูจำได้ไหมภาพนี้เกิดขึ้นไม่นานไม่นานน่าจะเป็นเดือนที่แล้วอืม
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
นี่ค่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ คุณทักษิณยืนอยู่กับคุณอนุทิน เห็นคุณทักษิณเห็นคุณสทรโอบไหล่ คือคุณอนุทินไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่านอนหนู แต่สีหน้าสีตาเป็นอย่างไร ดูเจือน
อืม
ดูเจือน ดูหน้าแกสิครับ อยู่ใกล้เจ้านายเก่า อยู่ใกล้ชิด ผู้จัดการรัฐบาลแทนที่จะหัวเราะหัวใคร่มีความสุขทำไมสีหน้าสีตาดูเจือนๆดูจ่อยๆอย่างไรไม่ทราบยิ่งจังหวะที่
อืม
คุณสทรโอบแขน
อบไหลอบไหลเข้ามาอืม
เอาไหล่ไปโอบไหล่
ค่ะ
เอาแขนไปโอบไหล่
เออจับบ่าจับบ่าอืม
โอเค เราเห็นภาพนี้แล้วนะครับ คือที่มาเนี่ยคือที่มาเนี่ยมาจาก มาจากนักข่าว ไปแย่ ก็ ท่านสทร ท่านจะมีโอกาสได้เห็นภาพ ทอทักษิณกับนอนเนวิน กอดกันสักครั้งไหม
อืม
ท่านท่านสทร
อันนี้เป็นนอนหนูอืม
เพื่อไทย กับภูมิใจไทยสุดทางเพื่อนแล้วหรือยังอะไรประมาณนั้น
อืม
อย่ากันนั้นเลยท่านสทรท่านก็ แสดงภาษากาย โชว์หวานให้นักข่าวได้เห็นนั่นนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้ไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะ
ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมน่าจะเป็นงานที่ปปส ปราบปรามยาเสพติดที่คุณทักษิณไปพูด
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ
โอเคจากยี่สิบหกมาสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาอืม
กลมๆนะจากยี่สิบเจ็ดพฤษภา
มา สิบเจ็ด พฤษภา
มาสิบเจ็ดพฤษภาก็ก็กลมๆก็กลมๆน่าจะไม่เกินหนึ่งเดือน
มิถุนา ค่ะ ไม่ถึง
หนึ่งเดือนอ่ะเอากลมๆนะ
อืม
หนึ่งเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก
ทำไมอ่ะ
หนังมันคนละม้วน
อืม
วันนั้นของเดือนพฤษภา ย่อหน้าสุดท้ายของละครชีวิตที่แสนจะเน่า จบจบลงโดยที่พระเอกนางเอกจูบปากกันไง
อืม
แต่แต่แต่ แค่ชั่วข้ามเดือนนะ
อืมยังไม่ถึงเดือนเต็มด้วยอ่ะ
ละครชีวิตเรื่องใหม่ทำท่าจะตบปากกันแล้วจากจูบปากทำท่าจะตบปากกันแล้วโอเค
ค่ะ
ไปกันอีกไปไปกันอีกภาพนะไปกันอีกภาพนะไปกันอีกภาพ คราวนี้ไม่ใช่คลิปแต่เป็นภาพจริงๆไปดูสิครับว่าภาพอะไร
อ่านี่ก็ไม่นานเหมือนกันอืม
ภาพนี้ผมใหม่ถอดด้าม
ค่ะเดือนนี้แหละมิถุนาเนี่ยแหละวันที่สิบเอ็ด
เพิ่งเกิด
สิบสองใช่ไหม
เพิ่งเกิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่กี่วันจริงๆนะไม่ไม่กี่วันจริงๆนะ
สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยแหละใช่ใช่ อืม
เป็นภาพของคุณเนวิน ผู้นำทางจิตวิญญาณของภูมิใจไทย
ค่ะ
ดินเนอร์ร่วมกับสันติพร้อมพัฒน์
คุณสันติพร้อมพัฒน์ตอนนี้อยู่พรรค พลังประชารัฐ
สันติพร้อมพัฒน์เนี่ย
อืม
ทั้งเนื้อทั้งตัวนะขณะนี้ตามกฎหมายนะ
ตามกฎหมายค่ะ
ยังอยู่กับพรรคบ้านป่า
พปชรพลังประชารัฐลุงป้อม
แต่เนื้อหาสาระก่อนหน้านี้เขาพูดกันว่าจะไปอยู่กับเจ้านายเก่าจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมไปนั่งดินเนอร์ จูบปากกับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
จบละ
กับคุณเนวินที่โรงแรมพูแมนครั้งแรกก็นึกว่าจบแล้วนะ
จบละ อืม อืมจบไหม
ครั้งแรกก็นึกว่าจบแล้วนะเพราะนอกจากภาพดินเนอร์ร่วมกันระหว่างสันติมะขามหวาน
อืม ค่ะ
กับเนวินชิดชอบนะ
อืม
ยังมีประจักษ์พยาน ยังมีประจักษ์พยานเป็นพยานรัก
พยานรักเหรอคะอืม
พยานรักชิ้นที่หนึ่ง
ค่ะ
คำสั่งรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ที่
สองทับสองห้าหกแปด
เรื่อง
แต่งตั้งคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไปกันที่สองบรรทัดสุดท้าย
เข้าประเด็นเลยนะ
แต่งตั้งใคร
แต่งตั้งนางจิตราหมีทองเป็นคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ค่ะ ลงชื่อคุณอนุทินค่ะมทหนึ่ง
จิตราหมีทองเป็นใคร
ก็เคยเป็นทีมงานเลขาทำงานให้กับคุณสันติพร้อมพัฒน์มาก่อนตอนอยู่กระทรวงสาธารณสุข
เอากันตรงๆนะ
อืม
จิตราหมีทองชื่อนี้เป็น สายตรงเป็นคนของสันติพร้อมพัฒน์
ใช่ค่ะ
สมัยสันติเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขหน้าห้องก็คือจิตราหมีทองนี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชัดเจนนะแปลว่าอะไร
ชัดเจนค่ะ อืมไม่ต้องแปลค่ะ
ภาพเนวินกับสันติ คำสั่งอนุทินเรื่องจิตราหมีทอง มันมันสะท้อนอะไรในทางการเมือง
ค่ะ
อ่ะไปดูกันอีกหนึ่งคำสั่งคราวนี้เป็นคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่
คน หนึ่งเจ็ดห้าสามทับสองห้าหกแปด
เรื่อง
แต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางขออ่านบรรทัดสุดท้ายเลยได้ไหม
ไปสองบรรทัดสุดท้ายเลยแต่งตั้ง
แต่งตั้งนายพัฒนาพร้อมพัฒน์เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางโดยให้ดำรงตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของนายปรีชากุลไพศาลธรรมไปดำรงตำแหน่งแทนไงอืม
คำถามก็คือ พัฒนาพร้อมพัฒน์คือใคร
ลูกชายคุณสันติพร้อมพัฒน์ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อืม
เจ้าของตึกสกายนายเดิมนั่นแหละ
ใช่ค่ะก่อนที่จะขายให้กับนั่นแหละ
ก่อนที่จะเปลี่ยนมือ
ให้กับ
เปลี่ยนเจ้าของเป็นประกันสังคม
ใช่
มือต้นๆของตึกสกายนายก็คือพัฒนาพร้อมพัฒน์นี่แหละไม่ใช่ใครที่ไหน
ค่ะ เขาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไง
ดังนั้น ดังนั้นคำสั่งรองนายกดังนั้นคำสั่งกระทรวงมหาดไทย และรวมถึงภาพดินเนอร์ที่พูแมนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มันน่าจะเป็นเอ่อ
มันบอก
มันน่าจะเป็นรูปธรรมที่ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่าง สันติพร้อมพัฒน์กับเนวินชิดชอบแปลไทยเป็นไทยก็คือสันติพร้อมพัฒน์เขาเปลี่ยนเป้าจากเพื่อไทยเป็นภูมิใจไทย
อืม
ทุกคนก็เข้าใจว่าดังนั้น
ใช่ก็คิดว่า absolutely น่าจะเป็นแบบนี้มีการแต่งตั้งคนต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าน่าจะจบไง
อืม
อืม
แต่ด้วยความเคารพครับแต่ด้วยความเคารพครับ
เกิดอะไรขึ้น
ในทางการเมืองมันก็แปลกๆนะในทางการเมืองมันก็แปลกๆจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อวานเรารายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเรารายงานว่า
ค่ะ
จันทร์ที่สิบหกมิถุนายนก็คือเมื่อวาน
ค่ะ
เป็นวันที่ พรรคเพื่อไทยเขาจะยื่นคำขาด กับ
กับพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เรื่องเก้าอี้
เป็นวันที่นายกอิง
ครม. จะ
จะเรียกคุณอนุทิน ไปคุยไปเคลียร์เรื่องการปรับครม.ไฮไลท์ก็คือขอเก้าอี้มทหนึ่งคืน
ค่ะ
จะเอาจะเอาอะไรทดแทนบอกมาแต่ขอเก้าอี้มทหนึ่งคืน
ค่ะ
ไอ้แต่ไอ้ที่บอกว่าจะเอาอะไรบอกมามันก็มีเงื่อนไขนะ
อืม
คมนาคมไม่ได้
ค่ะ
ดี อี ก็ไม่ให้
อืม
เกษตรอย่าไปยุ่ง
ก็บอกตรงๆแล้วกันว่าจะให้พาณิชย์ <laughs> กับสาธารณสุขเออ
หรืออะไรก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปพาณิชย์สาธารณสุขก็ว่ากันไปประมาณนั้น
ก็จะให้พาณิชย์กับสาธารณสุขอืม
เรารายงานด้วยนะครับว่า นายกอิงจะเรียกคุณอนุทินไปยื่นคำขาดบ่ายๆเย็นๆของเมื่อวาน
ค่ะ
<laughs> บ่ายๆเย็นๆของเมื่อวาน ท่ามกลางคำถามมากมายไก่กองทีเดียว สทรแน่ใจเหรอ พรรคเพื่อไทยแน่ใจหรือเปล่า ยังจำภาพของสันติไปนั่งกินข้าวกับเนวินได้ไหม
โหสดๆร้อนๆเลยนะ
ไม่เห็นคำสั่งอนุทินแต่งตั้งลูกชายของสันติเป็นกรรมการจัดสรรที่ดินอะไรประมาณนั้นเหรออะไรประมาณนั้นนั่นนะครับ
อืม
แต่ด้วยความเคารพครับ แค่ชั่วข้ามคืนนะ
ค่ะ
อะไรมันก็เปลี่ยน
การเมืองบ้านเราเป็นอย่างนี้แหละ
เบื้องหลัง
ค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลังสทรสั่งพรรคเพื่อไทยลุยไฟ มันอยู่ตรงนี้ เมื่อตัดสินใจจะลุยไฟทั้งๆที่รู้ว่าเสียงรัฐบาลถ้าหักเสียงภูมิใจไทยออก
อืม
มันก็จะปริ่มน้ำมันก็จะได้แค่สองร้อยห้าสิบสี่
ปริ่ม
สองร้อยห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ซึ่งก็ถือว่าปริ่มอะ
สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้าสิบห้า
ถือว่าปริ่มน้ำ
เกินกึ่งหนึ่งของทั้งสภาแค่ สี่ห้า เสียง
ค่ะ
ทำไมมีความมั่นใจต่อไปนี้ก็คือเบื้องหลังด้วยความเคารพ
เบื้องหลัง
คอยดูนะวันนี้พรุ่งนี้ไม่เกินสามวันหลังจากนี้ภายในสัปดาห์นี้ก็ได้
จะชัดเจนมากขึ้น
เราจะได้เห็น เราจะได้เห็นภาพคุณจิตราหมีทองเดินไปขอลาออกกับคุณอนุทิน
อ้าว
แล้วเราอาจจะได้เห็นภาพคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ยื่นใบลาออกกับคุณ
ก็ไปขอลาออก
อนุทิน
อนุทิน นี่เพิ่งตั้งเข้าไปนะ เพิ่งตั้งนะ
ครับ
เพิ่งตั้งนะ
โอ้สไตล์สันติพร้อมพัฒน์เขาก็ทำได้ทุกอย่างแหละไม่ต้องห่วง
อืม
ในทางการเมืองทุกคนก็รู้กลมยิ่งกว่าลูกฟุตบอลดิ ด้วยความเคารพเรื่องของเรื่องนะ สองร้อยห้าสิบสี่ สองร้อยห้า สิบห้า ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นนะโจทย์คณิตศาสตร์การเมืองง่ายๆจะบวกด้วยเก้าเสียงที่สันติพร้อมพัฒน์หอบมาให้
อืมเก้านะ
เก้า
อืม
ไม่ใช่แค่หกนะเก้า
ไม่ใช่หกนะเพราะว่ากลุ่มคุณสันติมีหกแสดงว่าต้องมีมาอีก
มันมีพี่เพื่อนน้องเข้ามาผสมลงอีก สาม สี่
ก็เป็นเก้าถือว่ามีพลังนะแม่หนึ่งเก้าอี้ได้เลยนะอืม
อ่ะเป็นเก้า สองร้อยห้าสิบสี่ถ้าบวก เก้ามันก็จะเป็นสองร้อย
ค่ะ สองร้อยหกสิบสาม
หกสิบสาม
อืม
สองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบสี่ในเบื้องต้นนะ
อืมก็ถือโอเคนะ
กระแทกอีกสักกวนสองกวนมันก็สองร้อยเจ็ดสิบ
มันก็ได้สักสองร้อยเจ็ดสิบแปดสิบก็น่าจะมาได้สบายๆอืม
ได้ คือคือนี่ก็คือวิธีคิด นี่ก็คือวิธีคิด ของสทรมันเป็นวิธีคิดแบบการเมืองแบบเก่าๆมันเป็นวิธีคิดการเมืองแบบบ้านใหญ่
เขาเข้าใจการเมืองแบบเก่าๆอืม
พรรคเพื่อไทยสไตล์สทรก็ยังการเมืองสไตล์บ้านใหญ่ดังนั้นมุมคิดในการเคลื่อนการเมืองก็ไม่ได้ซับซ้อน
อืม ก็แบบ ใช่แบบเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคย
ใช่
อืมสูตรเดิมๆค่ะ
ปริ่มน้ำไม่เป็นไรมันต้องเดินหน้า ยุทธศาสตร์ก็คือต้องยึดกลุ่มมหาดไทยเพื่อชิงความได้เปรียบในการปูฐานการเมือง
ยิ่งนับถอยหลังระยะเวลาแล้วด้วยอืม
ปูฐานมวลชน คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คือเรื่องของเรื่องยุทธศาสตร์ใหญ่นะ
ค่ะ
เขา เขาจะอยู่จนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้
สิ้นปีสองห้าหกแปด
หมายความว่าอยู่ให้ อยู่ให้สามารถได้ใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านก่อน
ค่ะแล้วไง
และอยู่ให้มีโอกาสได้ใช้งบปีหกเก้า
สักหน่อย
สักนิดหนึ่ง
อืม
คืองบปีหกเก้ามันจะเริ่มตุลาหกแปด
ใช่ค่ะก็เริ่มโครงการอะไรต่างๆได้นะ
กว่าจะประมูลกว่าจะเซ็นสัญญาอย่างน้อยๆ สามสี่ เดือน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
มันก็ลงล็อกสิ้นปีพอดี
อืม
อาจจะไม่ธันวาหกแปดก็มกราหกเก้า จังหวะนั้นนั่นเองหลังจากที่ งบปีหกเก้ามันออก
มัน action มันใช้ได้
มีการประมงประมูลกันเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม
ผ่านไป สามสี่ เดือนเข้าสู่ปีใหม่
ทำไมคะ
สามสี่ เดือนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็พร้อมที่จะยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ต้นปีหน้า
พระยุบสภาต้องเลือกตั้งใหม่ถูกไหม
เมื่อเวลามันน้อยเมื่อทางยุทธศาสตร์กรอบเวลามันชัดเจน ดังนั้นอะไรที่จะต้องทำลังเลไม่ได้รอไม่ได้ยกตัวอย่างเช่น ต้องยึดกลุ่มต้องเอากระทรวงมหาดไทยคืน
เอามหาดไทยคืนมาอืม
ถูกไหม
พี่ไหนเขาไม่กังวลแก้กฎมงกฎหมายอะไรจะเลือกตั้งอะไรยังไงเขาไม่สนแล้วใช่ไหมเขาเดินตามนี้แล้วใช่ไหมอืม
จะแก้กฎหมายอะไร
<laughs> เลือกตั้งไง
กฎหมายเลือกตั้งกฎหมายอะไร
เออ มีอะไรอีกไหมที่ยังต้องแก้
อะตอบผมสิ
มีอะไรไหมที่ยังกังวลกับระบบการเลือกตั้งอืม
คุณคิดว่าการแก้กฎหมายเพื่อชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้ง
อืม
มันง่ายนักเหรอ
ยากมากไงอืม
คุณลืมไปได้เลยมัน
อืม
มันก็เล่นตามหน้าไพ่เล่นภายใต้กรอบ
ที่มีอยู่
แม้ว่ามันจะจำกัดมันก็ต้องเล่น
อืม
มันก็ มันก็เถลิงถลนไปให้ได้
อืม
เมื่อเป็นเมื่อยุทธศาสตร์เป็นดังนี้มันจะสองร้อยห้าสิบห้าเสียงมันก็ต้องเดินหน้าต้องลุยไฟ
อืม
ในเบื้องต้นสไตล์การเมืองบ้านใหญ่ก็ดูดมาได้เก้าแล้ว
อ่ะเก้าละหกสามละ
ประเดี๋ยวมาอีกบนความเชื่อแบบแบบการเมืองเก่าก็คือว่า
มีอำนาจ
ถ้าได้เป็นรัฐบาล
เออมีอำนาจ
ถ้าได้เป็นรัฐบาลเดี๋ยวสสวิ่งเข้าหา
มันมาเอง มันมีพลังดูดโดยอัตโนมัติ
มันมาเอง มันมาเอง
ยิ่งมีเก้าอี้เนี่ยนะ ยิ่งสบายเลยพลังดูดจะแรง
สส ใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
ไม่มี
สมมุติว่าถ้าไม่ยอมคืน กระทรวงมหาดไทยเขาก็เขาก็ถีบเอาภูมิใจไทยออก โควต้ารัฐมนตรีว่างบานตะไทยเลยว่างอย่างน้อยแปดตำแหน่งอ่ะ
แปดตำแหน่งเก้า
สี่ว่าการสี่ช่วยว่าการอ่ะ
สี่ช่วย ก็ถึงบอกแล้วไง
แปดตำแหน่ง
มันหอมหวานตรงนี้แหละ
อืมอืม